สุโขทัย อี พี สอง กินเที่ยวเรียนรู้ประวัติศาสตร์มัดรวมมาในคลิปนี้แล้วตามมาดูกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นวันด้วยขันโตกมื้อเช้าจากทางบ้านพักจัดเต็มเหมือนเดิมอร่อยทุกเมนูบ้านพักอันนี้นะคะ ราคาคนละ แปดร้อย บาทที่พักรวมอาหาร สอง มื้อคุ้มสุดๆ ใครสนใจจองได้ที่เพจบ้านนาต้นจันเลย ชมผลิตภัณฑ์ผ้าหมักโคลนที่ศูนย์กลางชุมชน วันที่ไปคุณนาเขาหมักโคลนกันเสร็จแล้ว เลยอดดูวิธีการทำแต่ก่อนกลับเราแวะชิมส้มลิ้มกวนอร่อยมาก และเราไปต่อกันที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
เราปั่นจักรยานเข้าไปก็ได้ จักรยานนี้ก็จะมีให้เช่าอยู่ที่ลานจอดรถ แล้วก็รถรางก็มีเหมือนกันที่ลานจอดรถค่ะ
ค่าเข้าคนละ ยี่สิบ บาท ค่ารถรางคนละ สามสิบ บาท เพชรเรื่องนั่งรถรางเที่ยวนะคะ คุณลุงคนขับใจดีมาก คอยอธิบายให้ความรู้ตลอดทางเลย และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือกำแพงเมือง จุดแรกที่คุณลุงพาแวะคือวัดเจดีย์เจ็ดแถว ที่นี่คือสุสานหลวงเป็นที่เก็บอัฐิของราชวงศ์สุโขทัย เจดีย์ตรงกลางจะเป็นทรงดอกบัวตูม จุดที่สอง วัดนางพญา วัดนี้สร้างโดยพระมเหสีของพระล่วง จุดนี้สวยตราตรึงใจมากแม้จะแดดร้อนก็ตาม และอีกหนึ่งสถานที่ที่เพชรอยากไปนะคะ โบราณสถานอาคารคุมหลุมขุดค้นทางโบราณคดีวัดชมชื่น กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราแวะเติมพลังกันที่ร้านหมี่ข้าวพันผัก ข้าวพันผักสุกี้ไฮโซอร่อยมาก น้ำจิ้มบอกเลยว่าเด็ด ไปต่อกันที่เขื่อนสฤษดิ์พงษ์ เขื่อนทำนบพระร่วงที่มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี ไปเดินเล่นด้านบนถ่ายรูปนะคะ บรรยากาศดีมากๆ แนะนำให้มาช่วงเย็น วัดตะพังทองคือเพชรไปตอนใกล้ค่ำท้องฟ้าที่เนี่ยบอกเลยว่าสวยมาก สวยแบบไม่มีที่ติเลย ส่วนมื้อเย็นเราฝากท้องไว้ที่ร้านเจ๊เป้า ร้านนี้จะเด่นเรื่องปลาแม่น้ำมากๆ เพชรเลยสั่งเมนูปลามาเยอะชิ้นใหญ่สดอร่อยทุกจานให้เยอะมากๆเลยค่ะ